เสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่น้ำ ทำน้ำไปถวายวัด นะคะทำน้ำไปถวายวัด ไปเดี๋ยวเราไปวัดกัน เดี๋ยวเราเอาน้ำไปถวายหลวงพ่อกัน ถ่าย กี่รูปก่อน อ่า ไหนน้ำ นี่นะคะคุณยายศิลป์เอาน้ำมาให้แล้วนะคะที่วัดแล้วนะคะ โอเคยกมาลูก ยกมาพัดตั้งมาตรงนี้ โอเค แล้วตอนนี้ อยู่ที่วัดนะคะ เอาน้ำมาให้แล้วนะคุณยายศิลป์ อ๋อเอาเอาตะกร้าคืนเลยเหรอคะ <laughs> ค่ะ เรียบร้อยนะคะคุณยาย โอเค